สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของ teacher ทุกคนนะคะ วันนี้ teacher นี จะมาพาเด็กๆทำงานศิลปะกัน วันนี้เราจะมาทำงานศิลปะจากใบไม้กันนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าทำได้อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมที่จะทำกับ teacher แล้วไป ต่อไปเรามารู้จักอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ มีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ใบไม้ขนาดต่างๆ อุปกรณ์เสริมของเราก็จะมีกาว
กับกระดาษเมจิ
ปากกาเมจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำใบไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ มาทากาว เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยก็ได้นะคะ และกาววันนี้เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะเปิดมือ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดมือเด็กๆเราไปล้างกันได้นะคะ อ่า เด็กๆทากาวให้ทั่วเลย เสร็จแล้วเด็กๆก็นำไปติดที่กระดาษ เอ สี่ ของเรา ชึบ ติดไว้ตรงกลางเลยนะคะลูก อ้าว เด็กๆค่อยๆแปะให้ทั่วนะคะ กาวจะได้ติดกับกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำส่วนที่เป็น หางกัน ให้เด็กๆนำใบไม้ที่มีขนาด กลางนะคะ มาติดที่หาง ใบไม้นี่เด็กๆอาจจะหามาตาม ที่ต่างๆได้นะคะ ไม่ต้องไปเด็ดนะคะเด็กๆ เด็กๆเอาใบไม้ที่ร่วงลงมาก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะติดส่วนที่เป็นครีบกัน เอองานของ teacher เริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วเด็กๆดูสิคะ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปก็ส่วนบนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง จากนั้นเด็กๆเอาปากกาเมจิกมาเขียน ให้ต่อเติมนะคะ เป็นรูปตากลมๆตรงนี้เลย เด็กๆอาจจะวาดเพิ่มเติมหรือระบายสีเพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผลงานของเราในวันนี้ เด็กๆดูสิคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เก่งจังเลยค่ะ Fish ปลา เด็กๆพูดตาม teacher สิคะ Fish ปลา เด็กๆมาช่วย teacher ดูสิคะ ว่า fish ปลาของเรามีสีอะไรบ้าง สีแรก green สีเขียว เด็กๆพูดตาม teacher สิคะ green สีเขียว ต่อไปสีที่สอง yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง เก่งมากค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ teacher แล้วนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทำคลิปแล้วส่งมาให้ teacher ดูกันบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว